เออ ว้าย มันเยอะมากเลยอ่ะ
ได้ได้ ยิ้ม ยิ้ม เออ
ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับพร้อม
ไป่ะ ได้ยังได้ยัง อ่ะไปห้าสี่สามสองอ่ะพี่โฟร์ทครับ
ครับ
ครั้งแรกเลยเนาะ
ไม่ครับใช่ ดีใจมากเลยเพราะว่าร้องเพลงแล้วมีคนร้องตามได้
เออ
กันแบบว่าเต็มเลยอะไรเงี้ยเออใช่ก็ดีใจครับ เพราะว่าเพลงเพิ่งปล่อยประมาณ อ่าหกเจ็ดวันมาครับ ใช่ ใช่ได้ล้านวิวแล้วด้วยขอบคุณมากนะครับ ทุกคน แต่ว่าดีใจมากดีใจมาก เพราะว่า ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้อะไรเงี้ยครับใช่ใช่
เห็นว่าเพลงนี้มีท่าเต้นด้วยใช่ไหม
มีครับมีครับมีท่าเต้น
มันยากง่ายสำหรับเราไหมท่าเต้น
ท่าเต้นทั้งเพลงเลยครับ ก็ไม่ยากหรอกถ้าทุกคนอยากเต้นตามนะ <laughs> ไม่ยากไม่ยากก็สามารถฝึกตามกันได้ครับ
เราเป็นสายเต้นอยู่แล้วเนาะ
สายเต้นไหมอ่ะ <laughs> ก็อยากเป็นสายเต้นครับใช่ปีนี้เดินทางมาแบบว่าแนวแนวแบบว่า
เออ
dance dance นิดนึง
อื คือยังไงครับมันจะแบบมาเล่นอยู่ในไลน์ศิลปินอยู่ตลอดอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราก็เข้าอยู่ในในค่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับก็เดี๋ยวปีนี้น่าจะมีอีก อีกครับมีเพลงมาเรื่อยๆให้ทุกคนได้ฟังกันตลอดทั้งปีเลยอย่างที่บอก
มันจะมีแนวแบบเซอร์ไพรส์ไหมแบบร้องไห้แงๆหรืออะไรยังไงที่มันพีคๆกว่านี้
ร้องไห้แง่ๆเหรออย่างที่ผมบอกอ่าคนเราเนี่ยไม่ไม่ใช่มีความรู้สึกเดียวความรู้สึกรักความรู้สึกเดียวก็คนเราเนี่ยก็สามารถอกหักได้คนเราเนี่ยก็สามารถชอบใครได้แอบชอบใครแล้วคนนั้นไม่ชอบกลับก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนลอง
เออ อืม
ลองรอครับรอรอดูว่าเออต่อไปจะเป็นอะไรบ้าง
อันนี้คือบอกพี่แกงใช่ไหมว่าแบบเออว่าต่อไปผมอยากได้เพลงแบบนี้นะอย่างนี้เหรอ
ก็คือเราวางแผน
ใช่ครับก็คุยคุยกันแล้วก็แล้วก็ปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ย
ที่เรามีแผนไหมคะโค้ชว่าแบบว่าเราตั้งใจจะออกเพลงหนึ่งยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ออกเพลงยังไงล่ะครับก็ก็เดี๋ยวน่าจะไม่นานครับเดี๋ยวก็ได้ฟังกันใช่ แต่ว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
ได้เต้นเพลงสนใจแล้วเป็นยังไง
ได้เต้นในเพลงสมใจแล้วก็รู้สึกดีครับก็ได้ เขาเรียกได้ทำอะไรที่ อยาก เคยอยากลองทำอะไรเงี้ยเออได้ลอง challenge ตัวเองดูว่าเออถ้าสมมติเต้นทั้งเพลงเลยจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อันนี้มีเวลาซ้อมนานไหมคะ
ซ้อมครับก็พูดตรงๆว่าเวลาซ้อมไม่ค่อยเยอะครับแต่ว่าก็พยายาม แบบว่าตั้งใจที่สุดเพราะว่าอยากให้มันออกมาดีอะไรเงี้ยก็
เพราะในนี้แบบพี่แกงส้มชมด้วยนะ พี่แกงส้มชมว่าใช่ว่าแบบตั้งใจมากทั้งแบบตอนทำเพลงแล้วก็เรื่องเต้นด้วย
จริงเหรอ ชมว่าอะไร
มีเวลาซ้อมไม่กี่คิวอะไรเงี้ย
โอ้ยขอบคุณครับ <laughs> ชมชม
เออ เออเต็มเต็มไหมครับ
ประเทศไทยแหละครับ น่าจะมีโอกาสนะเพราะว่าเดี๋ยวก็จะน่าจะมีคอนเสิร์ต ที่ที่ให้ติดตามเหมือนกันคอนเสิร์ตล่าสุดนี่จะเป็นคอนเสิร์ตชื่อว่า แอล โอ แอล ครับ แอล โอ แอล ใช่ ใช่ใช่ แอล โอ แอล ใช่ อืม
แอล แอล นี่จะเห็นเพลงของเรากี่เพลงคะวันนี้
ไม่ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ <laughs> ว่าอ่าเรื่องโชว์เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเผื่อจะเข้ากับเพลงนู้นเพลงนี้อะไรเงี้ย
จะแดนเร็วกว่าก็ได้
อาจจะมีเพลง อะไรก็ได้ก็รอติดตาม
เอาโฟร์ทโฟร์ทอยากโตไปในเส้นทางศิลปินยังไงบ้าง
ผมอยากโตไปนะครับ ที่จริงผมไม่อยากโตนะผมอยากอยู่อย่างเงี้ยแหละ
เอา
หมายถึงอยาก <laughs> อยากโตอยากโตครับอยากอยากให้ทุกคนเห็นในอีกมุมหนึ่งของผมแล้วกันไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไหมนะแต่ว่าผมพยายามจะทำเต็มที่ครับแล้วก็พยายามจะนำเสนอตัวเองในอ่าด้านศิลปินให้ทุกคนได้ดูว่าเออผมก็ มี passion ในเรื่องนี้อะไรเงี้ยอ่า ท้ายที่สุดคนจะชอบหรือไม่ชอบอะไรเงี้ยก็ให้เขาตัดสินเองอะไรเงี้ยแต่ว่าผมทำเต็มที่ที่สุดแล้วอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนรอดูนะครับว่าผมจะเป็นยังไงนะครับ
แต่ก็โตขึ้นแล้วเนาะอ่าแต่ก็โตขึ้นแล้วเนาะเพราะว่าใน
ครับ
ในไอจีก็แบบ
สระน้ำนี่คือเดือดเลย
นอกจากโตในศิลปินตอนนี้โฟร์ทโตแล้วค่ะ
เออ โตแล้ว
แล้วทำไมแล้วทำไมเด็กจะว่ายน้ำไม่ได้อ่า
เออ
เด็กมันก็ว่ายน้ำได้นะ
เออ แต่คนก็ไม่ได้โฟกัส
เออ
แต่คนเขาคอมเมนต์กันแบบ
ที่แบบ เออ ว่ายน้ำไง
อ๋อมันเสียวใช่ไหมเสียวใช่ไหม
มันมาเป็นลอน ๆ เลยลูก
มัน <tsk> ก็ต้องมีนิดหน่อย
คลื่นคลื่น คลื่น คลื่น คลื่น
มันเป็นคลื่นใช่ไหมอ่ามันมันเสียวนิดนึงบางที
เออ <chuckles>
มันเสียวนิดนึงแต่ว่า
หนูพูด หนูพูดเองนะ
หนูพูดเองนะลูก
ก็ว่ายน้ำมันก็ต้องว่ายน้ำใครก็ใส่เสื้อแบบว่าสูทว่ายน้ำก็ไม่มีนะ
ใช่ไหม
อ่า
คือมันปั้นมาดีแล้ว มันปั้นมาดี
มันก็มีอยู่บ้างอะ
เออ
เนี่ยเนี่ยแล้วเราก็เขิน
ไม่เอาเราพูดเราต้องมั่นใจเราอย่าเขินเราอย่าเขิน
เออ
ครับครับ
เขินไหมเขินไหมอะ
เขินไหม?
ฮะ
เขินไหมเวลา
ทำไมต้องเขินมันไม่เขิน
ไม่เขินแต่คนก็ไปแซวอยู่เยอะ
เขินนิดนึงแต่ว่าพี่แซวอะผมก็เขินดิอ่า
เออ
ไม่ใช่พี่ในคอมเมนต์เขาก็แบบว่าใครๆก็เข้าไปแซวว่าแบบโตแล้วนะเออมัมมัมปี
เออ
ยังไม่โตครับผมยังไม่โต
สู่ขิตนะ
ยังไม่โต
ผมยังเด็กน้อยอยู่
เออ
เราเราฟิตนานไหมอ่ะ
ไม่ได้อยากโชว์ภาพลักษณ์ก็คือแบบว่าเออ feel แบบว่าเออน้องอยู่คอนโดพอดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเออถ่ายรูปให้หน่อยว่ายน้ำพอดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเอออยากให้แฟนๆได้เห็นกิจวัตรประจำวันของเราว่าเออทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเออ
อา
อ่าแล้วแล้วแล้วซิกแพคนี่มีพอดีไหมคะหรือว่าหรือว่ายังไงเอ่ย
ก็พอตัวอยู่อ่า
เออ ตั้งใจขนาดไหนเราจะได้หุ่นแบบนี้
ไม่ใช่ พี่พี่ถามแล้วเนี่ยผมเขินแล้วเนี่ย
เออ เรา เราฟิต เราฟิตขนาดไหน?
ฟิตขนาดไหน
อืม
ไม่ก็ต้องแบบว่าก็อยากดูแลสุขภาพตัวเองอะไรเงี้ยให้มันโอเคตลอดเวลาอะไรเงี้ยเวลาทำงานจะได้ไม่เหนื่อยอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนี้พอใจยัง
ครับ
พอใจยัง?
ช้างที่จริงมันไม่มีอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเออเดี๋ยว
เอา เอาเราเราแต่ง
เต็ม
ผมโม้ไปงั้นแหละพี่ของ
เอาแล้วแล้วที่พี่เห็นในไอจีอ่ะ
เอาจริง ๆคือมันมันใช้เวลา มันใช้เวลาฟิต หรือว่าแบบดูแลยัง ข ขนาดไหน ให้เวลาเราออกกำลังกายกี่วัน อา ๆ ถามจี้เลยอะ
อ่าถามจี้เลยครับอ่าก็ผมที่จริงอ่ะผมไม่ได้ออกกำลังกายเลยเพราะว่าช่วงนี้ทำงานจริงๆผมไม่ได้ออกกำลังกายเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็แบบว่ามันมีเขาๆอยู่เพราะว่าก็เคยออกมาอะไรเงี้ย
อืม อืม เออ
เออพยายามจะคุมอาหารเอาอะไรเงี้ยเออกินผักกิน
อา
คาร์โบไฮเดรตกินโปรตีนได้พออะไรเงี้ยเออ
แต่เขา เขาก็แบบไฟลุกอยู่นะ
ไฟลุกเลยเหรอพี่
เออ
โอ้ตายละ เจมีไนน์สงสัยเขายังไม่เห็นมั้ง
ยังไม่มาใช่ปะ
เขาเห็นเขาน่าจะเซลหน่อยอ่า
อา
อ่าเนี่ยอันนี้ชอบอันนี้ชอบอันนี้รู้ว่าชอบ
ไปติดมาจากใครก่อนคำเนี้ย
อะไรครับ
ไปติดมาจากใครก่อน
ติดจากใครเหรอ
เออ
ไม่ก็ไม่ติดจากใครหรอกไม่มี
เรารู้ความหมายใช่ไหมว่าแปลว่าอะไร
รู้ความหมายหรือเปล่า?
เซลอะก็เซลอะก็เซลอะ
เออ เออ
แต่ชอบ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 
ญี่ปุ่น
ครับ
อืม
ใช่สนุกมากครับสนุกมากได้ไป ได้ไปโชว์ครับก็เพลงนี้ไปไปโชว์ครั้งแรกที่ญี่ปุ่นเลยครับก็ดีใจครับแล้วก็ วันแรกกับวันสองก็ได้หยุดพักแล้วก็ได้ไปเที่ยวกับพี่ๆก็จะเห็นตามแบบว่า story เห็นตามโพสต์ที่ลงอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับใช่ก็พี่เหมือนเปิดไปเราได้รู้จักอ่าพี่ๆเพิ่มมากขึ้นนะครับได้รู้จักว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เป็นคน บางทีบางคนก็เหนือความคาดหมายนะครับ <laughs> แต่ว่าก็น่ารักทุกคนครับพี่ใน จี เอ็ม ที วี น่ารัก
ตำนานตกตกรถฟงรถไฟเยอะแยะเลยของเราเป็นไงคะ
อ๋ออะไรครับ
ที่นี่มีตำนานตกรถไฟกันด้วยที่
เรามี
เอ้าเหรอ
เรามีประสบการณ์อะไรบ้างไหมไปญี่ปุ่น
มีเรื่องมาเล่าไหมมีเรื่อง
เออ เจออะไรไหมแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หลอนหลอน
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มี แล้วเราไปเจออะไรมาบ้าง
เจออะไรครับ
ทำไมเรื่องนี้ไม่มีเรื่องอะไรเล่า
เจอแต่
เจออะไรนะ
<laughs> ไม่มีเจอไม่เจอไม่เจอเพราะว่า ดีหมดครับ
เนี่ยเราขำมีพิรุธอ่ะ ขำแบบมันมีอะไรอ่ะ
ดีหมดครับ
ก็ไม่มีรุธเลย
เหรอ
เออ
อืม
อ่ะโฟร์ทตอนนี้ อ้าวเรามาซีรีส์หน่อย
โอ้ยปวดท้องอะขำอะ ซีรีส์อ่ะ น่าจะใกล้ เกินมาครึ่งทางนะครับ ที่จะปิดกล้องอะไรเงี้ยใกล้ให้ทุกคนได้ดูแล้ว
บรรยากาศการถ่ายทำเป็นไงบ้างคะกับซีรีส์เรื่องนี้
ครับก็บรรยากาศดีครับดีดี
อะไรอะไร spoil อะไร spoil ให้แฟนๆบ้างคะ
บรรยากาศดียังไงอะ
บ้าง เออมันดียังไง
ครับก็ทุกคนก็พยายามตั้งใจผลิตผลงานมาให้แฟนคลับได้ดูอะไรเงี้ยห่างหายจากซีรีส์ก็น่าจะปีกว่าๆแล้วครับใช่ก็ดูเหมือนแบบว่าไม่นานนะ แต่ว่าก็นานอยู่อะไรเงี้ยเออ
ใครตัวตึงสุดในกอง
ตัวตึงสุดในกองนะ
ตัวเองเลยตอบ
จริงอ่ะ คนที่ชื่อป่านเนี่ยแสบมากเลยนะ ป่านเป็นผู้หญิงครับเขาแสบมากเลย ดูเหมือนจะเรียบร้อยนะ ดูเหมือนจะเรียบร้อยนะ แต่ว่าเขาไม่เรียบร้อยครับใช่แต่ว่าเขาน่ารักนะ เพราะว่าเขามีความเป็นแบบว่าแมนๆหน่อยอะไรเงี้ยตอนแรกก็กังวลอยู่ว่าเออถ้าสมมติว่าป่านเข้ามาอยู่ในผู้ชายสามคนแล้วจะรู้สึกยังไงแต่ว่า ป่านน่าจะแมน <laughs> แมนเกือบแมนที่สุดในในกลุ่มแล้วอะไรเงี้ยเออ
แล้วอย่างเราอะ
อะไรครับ
เราสายไหน
ผมสายแบ๊วครับ
ยังไง
ล้อเล่นไม่ใช่ก็นั่นแหละครับ ก็เป็นเพื่อนๆกันรุ่นเดียวกันอะไรเงี้ยก็เวลาทำงานง่ายมากเลย
อย่างเจมส์อะเจมส์สายอะไร
เจมส์สายอะไรครับ สายสายง่วงมาไม่รู้กัน
นอน
ใช่สายนอนอย่างเดียวอะไรเงี้ย
มีอะไรของโชกุน
โชกุนครับโชกุนก็น่ารักนะเป็นน้องน่ารักเป็นงานเขาชอบชมผมทั้งวันเลย ใช่ก็เลยบอกว่าเอ้ยโหพี่โฟร์ททำไมหล่อจังเลยโอ้โหพี่โฟร์ทโหน่ารักจังเลยชมทั้งวันเลยอะไรเงี้ยมันรู้งานมันรู้งานโชกุน
ได้ดูเมื่อไหร่
ได้ดูเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นครับ อ่าน่าจะ กลางปีครับ ประมาณกลางปีครับ
เราตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้รอดูเลย เพราะว่า แบ๊วมากในเรื่องอะไรเงี้ยเออแบ๊วกว่า ทำการบ้านเยอะมากครับใช่ก็เรียนการแสดงแล้วก็พยายามไปดูซีรีส์อ่า original อะไรเงี้ยเออก็ไปดูมาอะไรเงี้ย
แฟนๆน่าจะตกหลุมรักแน่นอนถูกไหม
ไม่รู้ครับขึ้นอยู่กับคนดูแต่ว่าผมก็ชอบนะ
แล้วอย่างเราแสดงเองไงเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีครับรู้สึกเออมันมันท้าทายดีเพราะว่า มันเหนื่อยไหมถามว่าเหนื่อยไหมบอกว่าเหนื่อยมากเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันดีดกว่าตัวที่แล้วอีกหมายถึงว่ามี energy เยอะกว่าตัวที่แล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่า เหนื่อยมากแต่ว่าก็พยายามแบบว่า สู้ครับสู้ ใช่ขุดขึ้นมา
อ่ะ อ่ะมีคำถามจากทางบ้านส่งเข้ามาเขาบอกว่า
บ้านไหน
วันก่อนไลฟ์วันก่อนไลฟ์เนี่ยที่ไลฟ์กันอยู่ญี่ปุ่นนะคุยอะไรกัน
อ่า ฮะ
มีคุยอะไรกันที่ไลฟ์ที่ญี่ปุ่นเออ
คุยอะไร
ที่หลบกล้องไปคุยกับเจมีไนน์อ่ะ
ที่หลบกล้องอ่ะเออเจมีไนน์ คิดถึง
คิดถึงเหรอ ไม่นะไม่ได้คุยอะไร
อ่า
อย่ามาคิดมโนไปเองนะเธอ
เหรอ
ขอร้อง
ใช่ปะ
ใช่
จริงเปล่า
จริง
หรือจำไม่ได้หรือเปล่าหรือจำไม่ได้หรือเปล่า
อยากได้ยินอะไรอะชิงก็ได้อะที่บอกว่าคิดถึง
เออ
อันนี้คือสิ่งที่อยากได้ยิน
งั้นพี่โฟร์ทฝากหน่อย
เออฝากหาเพลงของเราด้วยแล้วก็
ครับ
แล้วก็ product อ่า
ครับก่อนอื่นฝากอ่า Mercy นะครับกันแดด Mercy ครับก็ปกป้องผิว Feel Fan นะครับ Feel Fan ยังไงเดี๋ยวต้องไปรอติดตามครับว่าจะมีกิจกรรมดีๆกิจกรรมมากมายเลยครับให้แฟนคลับได้มาเจอกันอย่างนี้ครับแล้วก็ให้พี่ๆสื่อมวลชนมาเจอผมนะครับแล้วก็ เพลงใหม่ครับเพิ่งปล่อยตอนนี้ล้านวิวแล้วครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับเพลงอ่า Candidate นะครับผมก็อยากให้ทุกคนไปลองฟังดูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ฟังแต่ว่าถ้าอยากฟังอีกรอบก็ไปฟังได้นะครับแล้วก็สามารถมี challenge TikTok นะครับไปดูใน TikTok ได้นะครับ Riser Music นะครับผมฝากด้วยครับ นิดนึงเหรอ
นิดนึง
ไม่ได้ถ้าอยากดูไป Riser Music
โอ้ยไม่ได้นี่ไงเขาจะได้
ไม่ได้
challenge ตาม
ไม่ได้ไม่ได้ อ่านิดนึงก็ได้
อันนี้
เออ เออเออ
อ่านิดนึง
เออ ตบมือสิครับรออะไรครับผม
อ่า
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะภาพนี้ก่อนภาพนี้
ถ่ายรูปถ่ายรูป
<laughs>